วัดอัปสรสวรรค์ วัดนี้ได้รับการสถาปนาสร้างใหม่ทั้งวัดในสมัยรัชกาลที่ 3 ดังนั้นงานศิลปกรรมหลักในวัดฝั่งพุทธาวาสของวัดนี้เป็นงานแบบที่เรียกว่าพระราชนิยมรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นงานศิลปกรรมที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีน ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกที่วัดโอรสาราม แต่หากให้พูดแบบสั้นๆ พระอุโบสถและพระวิหารของวัดอัปสรสวรรค์เป็นอาคารสไตล์จีนที่ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แต่ประดับทั้งหมดด้วยปูนปั้น ประดับกระเบื้องอย่างจีน เป็นรูปโขดหิน ดอกไม้ สัตว์ และสัญลักษณ์ต่างๆ ทว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของวัดอัปสรสวรรค์อยู่ภายในพระอุโบสถของวัด นั่นก็คือพระประธาน 28 องค์ หรือพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ จริงๆ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตาเหมือนๆกัน ขนาดเท่าๆกัน ตั้งอยู่บนฐานชุกชีเดียวกัน แต่ตั้งให้ลดหลั่นลงมา เป็นขั้นบันได มีทั้งที่หันหน้าไปทางประตู และหันหน้าออกไปทางด้านข้างทั้งสองฝั่ง โดยไม่มีองค์ไหนหันไปทางด้านหลัง แล้วทำไมต้องเป็น 28 องค์ ตัวเลข 28 เป็นตัวเลขสำคัญ เพราะเป็นตัวเลขจำนวนพระอดีตพระพุทธเจ้า ซึ่งหลายคนอาจจะนึกในใจว่า พระพุทธเจ้ามีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนดังเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ไม่ใช่หรือ ใช่ค่ะ แต่จะมีอยู่ 28 องค์ที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลข 28 นี้มาจากสูตร 24 บวก 3 บวก 1 24 คือจำนวนอดีตพระพุทธเจ้าที่พบพระพุทธเจ้าศากยมุนีในอดีตที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ และพระพุทธพยากรณ์ว่า พระพุทธองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่ๆ เริ่มด้วยพระพุทธทีปังกรจนถึงพระพุทธเจ้ากัสสปะ 3 คือจำนวนของอดีตพระพุทธเจ้าที่อยู่ร่วมสารมันทกัปกับพระพุทธเจ้าทีปังกรที่ให้พุทธพยากรณ์กับพระพุทธเจ้าศากยมุนี ประกอบด้วยพระพุทธเจ้าตัณหังกร พระพุทธเจ้าเมธังกร และพระพุทธเจ้าสรณังกร 1 คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันคือพระพุทธเจ้าศากยมุนี หรือพระสมณโคดมนั่นเอง ความเชื่อเรื่องพระอดีตพระพุทธเจ้ามีมานานแล้ว ในบ้านเราอย่างน้อยก็มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ล้านนารวมถึงอยุธยาในยุคแรกๆด้วย แต่ในสมัยโน้นมาในรูปแบบของจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพพระพุทธเจ้านั่งเรียงแถวกัน ซึ่งก็มีทั้งที่ตัวเลขจำนวนมีความหมาย และแบบที่วาดให้เยอะเข้าไว้ แสดงถึงความเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้ามีมากมายมหาศาลนั่นเอง แต่ในรัชกาลที่ 3 ได้เกิดการแสดงพระอดีตพระพุทธเจ้าแนวใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป 28 องค์ แบบวัดอัปสรสวรรค์แห่งนี้ หรือเจดีย์ 28 องค์ แบบวัดราชคฤห์ แล้วในเมื่อพระพุทธรูปทั้ง 28 องค์ที่วัดอัปสรสวรรค์หน้าตาเหมือนกันหมด เราจะแยกพระอดีตพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ออกจากกันได้ยังไง ให้ดูที่ฐานค่ะ ที่ฐานของพระพุทธรูปแต่ละพระองค์ มีแผ่นจารึกระบุชื่อพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เอาไว้ แล้วโดยวิธีการเรียงลำดับนั้น พระพุทธเจ้าตังหันกรเป็นองค์แรกในชุด 28 พระองค์ จะอยู่บนสุด จากนั้นเรียงลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆ ซึ่งที่วัดมีแผนผังแสดงการจัดเรียงเอาไว้แล้วเรียบร้อย เมื่อสักการะขอพรพระพุทธเจ้า 28 พระองค์แล้ว ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาให้อาหารปลาแล้วก็มาดูบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตามลูซี่มาดูเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ และตามกันมาดูว่าลูซี่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ